สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปราบมดในสวนหม่อนกันนะคะ มดแดงไฟนะคะ อยู่ตามโคนต้นหม่อนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราจะมาปราบกันเพราะว่ามันจะรบกวนเราเวลาเรามาตัดหม่อน แล้วก็เวลามีเพี้ยแป้งมาอยู่สวนหม่อนเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่นำพานะคะ เชื้อแป้งให้ระบาดมากมาย เพราะฉะนั้นวิธีการปราบมดนะคะ ก็ง่ายๆนิดเดียวนะคะซันเจียเรานั่นแหละค่ะ ซันเจียเรานะคะ ก็ให้โรยลงไปที่โคนของต้นหม่อนเลยนะคะ โรยได้เลยจ้ะนะคะ โรยรอบๆโคนต้นหม่อนเลยนะคะ เดี๋ยวตรงตรงที่ลงกองกองนั้นเราก็หยิบหยิบนิดนึงนะคะ หยิบหยิบกระจายออกไปนิดนึง เออเขี่ยอย่างนั้นนะคะ เขี่ยกระจายออกไปนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะ เราโรยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูนะคะ ว่ามดยังจะอยู่ไหมนะคะ มดคันไฟนี่แหละนะคะ กัดเจ็บมากเลยนะคะ แล้วก็กัดไหมเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ปราบซะเลยค่ะ ด้วยซันเจียนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราโรยซันเจียฆ่ามดไปเมื่อวานนี้นะคะ มาดูผลงานค่ะ โอ้โห ตายเป็นกองเลยนะคะ มดตายเป็นกองเลยค่ะ ไม่มีตัวรอดชีวิตเดินให้เห็นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าซันเจียเนี่ยใช้ปราบมดในสวนหม่อนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แค่วันเดียวนะคะ ซันเจียยังเอาไปกินไม่หมดเลยค่ะ ใช้ได้เลยนะคะ ปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ